เก้า สุดยอดอาหารที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลของท่านแบบสบายๆ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของอาหารลดคอเลสเตอรอลครับ เก้า สุดยอดอาหารที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลของท่านแบบสบายๆ อาจจะทำให้ท่านไม่ต้องทานยาเลยตลอดชีวิต หรืออาจจะลดยาลงได้นะครับ จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ happy มากๆครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เก้า อาหารที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลของท่านไปตลอดชีวิตนะครับ ต้องบอกงี้ฮะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราพยายามคุมอาหารแต่คอเลสเตอรอลไม่ลด เพราะว่าเรามีความเข้าใจผิดครับ ความเข้าใจผิดที่สูงสุดก็คือเราพยายามที่จะทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำเพื่อให้คอเลสเตอรอลมันลดลง และส่วนใหญ่มักจะประสบปัญหาว่า <laughs> มันไม่สำเร็จครับ เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรทำคือการทานไฟเบอร์หรือกากใยมากขึ้น และการทาน saturated unsaturated fat หรือว่าเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัว เพื่อไล่ไขมันอิ่มตัวไขมันที่ไม่ดีออกไปทิ้งไปไขมันเลวทิ้งไปนะครับ และลดตัวคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลลง คราวนี้เก้าอาหารที่ผมจะมาแนะนำมีอะไรบ้าง อาหารชนิดแรกก็คือข้าวโอ๊ตนั่นเองครับ ข้าวโอ๊ตนี่สุดยอดเลย ไฟเบอร์สูงมากๆนะครับ ทานผสมกับผลไม้ ผสมกับนมแอลมอนด์นะฮะ เป็นอาหารเช้า เป็น superfood ที่สุดยอดนะครับ อาหารชนิดที่สองที่แนะนำก็คือถั่วแอลมอนด์ครับ จะเป็นถั่วแอลมอนด์ ถั่วพิสตาชิโอ ถั่วแมคคาเดเมีย ถั่วอะไรก็ได้ฮะ ถั่วลิสงก็ได้นะครับ พวกนี้เนี่ย unsaturated fat เยอะมากนะครับ ก็คือเป็น fat ชนิดดี ไขมันไม่อิ่มตัว โอเมก้าสามสูงสุดๆ พวกนี้ครับจะทำให้ไขมันโดยรวมลดลงนะครับ และก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น มีโปรตีนที่สูงนะครับ ก็แนะนำจริงๆสำหรับถั่วพวกนี้นะครับ แต่แนะนำว่าทานไม่เกินวันละหนึ่งกำมือ และไม่ควรที่จะคั่วอบเกลือ ไม่ควรที่จะคั่วน้ำมัน ไม่ควรที่จะเคลือบน้ำตาลนะครับ เพราะว่าจะได้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทนนะครับ อันดับที่สามครับ อะโวคาโดครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้ชอบสุดๆนะครับ พวกนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวที่สูงมากๆ มีไฟเบอร์สูงมากๆ ช่วยระบบขับถ่ายลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ วิตามินสูงสุดๆนะครับ จะของไทยของต่างประเทศราคาเท่าไหร่ก็ได้ขอให้เป็นอะโวคาโดครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับ อันนี้ก็หาง่ายครับ แครอทนั่นเองครับ ใครท้องผูกใครถ่ายไม่ดี แครอทเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ รวมทั้งมีเบต้าแคโรทีนที่สูงมากๆ สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆนะครับ แบบนี้ดีสุดๆ ถ้าอยากได้เบต้าแคโรทีนสูงๆ ผมแนะนำให้นำแครอทไปปรุงให้สุกจะได้เบต้าแคโรทีนที่สูงกว่าแครอทที่ดิบๆนั่นเองครับ มาต่อกันที่ชนิดที่ห้าครับ นั่นก็คือกีวีครับ เป็นผลไม้ที่ผมชอบชนิดหนึ่งนะครับ แต่แนะนำว่าตัวกีวีเนี่ยไม่ควรจะทานเกินวันละหนึ่งลูก เพราะว่ามันมีความหวานพอสมควร โดยบางชนิดเช่นกีวีสีทองนี่หวานมาก เพราะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะ ตัวมันมีทั้งไฟเบอร์ต่างๆนะครับ มีทั้งวิตามินซีที่สูงนะครับ ก็แนะนำเลยนะฮะ กินสลับสลับกันไปหลายๆอย่างนะครับมาต่อกันที่อย่างที่หกครับ เป็นผลไม้ครับ นั่นก็คือเบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ พวกนี้ครับ ตัวไฟเบอร์ต่อน้ำหนักของมันเนี่ยถือว่าสูงสุดๆครับ ลูกเล็กนิดเดียวไฟเบอร์เพียบนะฮะ ทำให้เป็นไงฮะ ขับถ่ายสะดวกนะครับ ตัวไฟเบอร์ที่มีเยอะเคลือบ ทางเดินอาหารไม่ยอมให้คอเลสเตอรอลดูดซึม ไขมันในเลือดลดลง สุดยอดจริงนะฮะ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่เจ็ดครับ อันนี้เป็นผักครับ นั่นคือผักบรอกโคลีครับ ผักบรอกโคลีเนี่ยถือว่ามีเส้นใยสูงมากๆนะครับ รวมทั้งยังมีวิตามินต่างๆ มีคลอโรฟิลล์ที่ดีนะครับ มีทั้งโปรตีน มีทั้งแคลเซียม ถ้าจะเลือกผักชนิดหนึ่งนะครับ ให้ทานนะฮะ ผมขอแนะนำบรอกโคลีครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่แปดครับ อาหารชนิดที่แปด นั่นก็คือถั่วเหลืองครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองหรือตัวถั่วเหลืองเอง ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเช่นอะไร เช่นเต้าหู้ถั่วเหลือง เช่นนมถั่วเหลือง แต่นมถั่วเหลืองนี่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ว่าไม่ควรที่จะไปใส่น้ำตาลอะไรเยอะๆ หรือว่าน้ำเต้าหู้ไปใส่เครื่องเยอะๆ ไปใส่น้ำตาลเยอะๆ ถ้าเครื่องจะใส่แนะนำเครื่องเป็นกลุ่มธัญพืชต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยได้เพิ่มกากใยนะครับ พวกข้าวบาเล่ พวกอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่เก้าครับ ชนิดสุดท้าย อันนี้ผมก็ชอบสุดๆนั่น นั่นเองครับ ก็คือตัว ปลาแซลมอนครับ ปลาแซลมอนเนี่ยแนะนำว่าให้ทานสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ เป็นกลุ่มปลาทะเลน้ำลึกนะฮะ จะเป็นปลาทูก็ได้นะครับ จะเป็นปลากระป๋องก็ได้นะฮะ แต่ปลากระป๋องก็ระวังเรื่องของโซเดียม เรื่องของความหวาน เรื่องของการปรุงแต่งนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ พวกนี้เนี่ยปลาพวกนี้เป็นปลาที่มีไขมันสูงและเป็นไขมันดีนะครับ รวมทั้งเนี่ยมันจะมีโอเมก้าสามสูงนะครับ มีการวิจัยเลยครับว่าถ้าท่านทานปลากลุ่มพวกนี้สองสัปดาห์อ่าสองครั้งต่อสัปดาห์แทนพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยจะทำให้ค่าคอเลสเตอรอลเนี่ยลดลง ค่าไขมันเลว แอล ดี แอล ลดลง ทำให้อัตราเสี่ยงโรคหัวใจลดลง ทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น และนี่คือเก้าอาหารลดคอเลสเตอรอลที่จะทำให้ท่านคอเลสเตอรอลต่ำและมีชีวิตที่ดีไปตลอดชีวิตครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ